วันนี้ นางไม่ได้ไปถอนหญ้านะคะ นางอยู่บ้าน เดี๋ยวเราจะมาส่องว่านางทำอะไร อยู่บ้าน ตุ้ย ตุ้ย ใส่ว่าอยู่บ้านคือบ่เห็นนะ ไม่ ตัวป่ะ
บ่บ่บ่ ขายเถอะ ร้อยหนึ่งไป อยากได้แบงค์แดงแม่นบ่
แซมแม่ไปใส่
ไปไอ้นี่บ่ไปหนาบ่
เอาเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่บ้าน
เจ้าทายอีหยังนี่
กะถ่ายวิดีโอสิถ่ายหยัง
บูจะทายข่อยข่อยอยากอายคน
ถ่ายโลด
โอ้
บ่มีคลิปลงให้ถ่ายนี่หำ
โอ้ยอยากทายว่ะ
หำหลาแซมเนาะ
อายคน
<laughs> อันนี้คือหลานนะคะ เขามีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่นะ ร้านของเขาเนี่ยชื่อร้านเอียง
บ่ อยากอายคนนี่ว่ะ
ยังไม่ได้ติดชื่อร้านนะคะเนี่ย นี่คือเจ้า เท่าแก่
เออบ่แม่นเฒ่าแก่ดอก
เท่าแก่ ทางร้านมีอยู่คนเดียวค่ะ เป็นทั้งคนงานและเท่าแก่ไปในตัว ซ่อมทุกอย่างเลยนะคะซ่อมเป็นทุกอย่างเลย
โอ้ยข่อยอยากอายเขาเพิ่นเลย
ถ้าอะไรเสียเรียกใช้ได้เลยค่ะ เพราะบริการก็ไม่แพงค่ะกันเอง ใครอะ <laughs> อย่างป้ารถ
อืมปลายาง
ปลายางนี่คันละเท่าไหร่เนี่ย แผลละเท่าไหร่
สามสิบบาทเท่านี้
แผลละสามสิบวะดิ
โอ้ข่อยอยากอายแล้วบัดนี้
ไปใส่ นายกไปใส่นายกอะ เดี๋ยว
จอด มาจอด
แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ